ดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนค่ะ แล้วก็รวมไปถึงเพจรีวิวต่างๆนะคะ ที่มาร่วมงาน grand opening อย่างเป็นทางการของต้นตาลวิลเลจ The First of อีสานนะคะ ที่ตลาดต้นตาลขอนแก่นค่ะ วันนี้ดิฉันต้นน้ำนดาการขำซื่นนะคะ ขออนุญาตรับหน้าที่นะคะ ในงาน grand opening อย่างเป็นทางการของต้นตาลวิลเลจค่ะต้นตาลเนี่ยอยู่เคียงคู่กับชาวจังหวัดขอนแก่นมามากกว่า สิบสอง ปีกันแล้วค่ะ และก็ได้รับการขนานนามนะคะว่าต้นตาลเนี่ยเป็นเหมือนเสมือนกับห้องรับแขกของจังหวัดขอนแก่นค่ะ และหลาย ๆ ท่านก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าตลาดต้นตาลเนี่ยจะเปรียบเสมือนกับ night market ตลาดเย็นที่เปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงเวลา สี่ โมงเย็นจนถึง ห้า ทุ่ม ตอนนี้คิดว่าทุกท่านก็คงจะพร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะ การแสดงจาก Can Do Dance Studio และมัสคอตน้องต้นตาลทวินค่ะ
ที่ทุกคนมาร่วมให้เกียรตินะคะ แสดงความยินดีกับการ Grand Opening ต้นตาลวิลเลจในครั้งนี้นะคะ ตลาดต้นตาลของเราค่ะ เดินทางมาถึงปีที่ สิบสอง เต็มอย่างเป็นทางการนะคะ ปีนี้ โดยที่เราเริ่มต้นจากการเป็นตลาดยามเย็น ตลาดที่เปิดตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงดึกนะคะ แน่นอนว่าเราอะพัฒนาพื้นที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งวันนี้เราได้ขึ้นชื่อว่าเป็นที่รู้จักและของคนในจังหวัดขอนแก่น แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ซึ่งช่วง หนึ่งถึงสาม ปีที่ผ่านมาค่ะ เราจะถูกเรียกว่าต้นตาลเป็นห้องรับแขกของคนขอนแก่น ซึ่งเราก็ดีใจมากๆนะคะ แต่ว่าตรงนั้นนั่นเองค่ะ เป็นจุดที่เราอะเริ่มรู้สึกว่าเราเอ๊ะ เราจะต้องทำอะไร ต้นตาลวิลเลจค่ะ เป็นพื้นที่ใหม่ที่เกิดขึ้นบริเวณตลาดต้นตาลของเรา ที่มีความสำคัญไม่แพ้กับตัวตลาดนะคะ เรายังคงคอนเซปต์ คงเสน่ห์ คงความหลากหลายของร้านค้า ร้านอาหาร มีดนตรีสด มีกิจกรรม มีบรรยากาศที่น่าเดิน และแน่นอนเรายังคงส่งเสริมศิลปะทุกแขนงนะคะ เราตั้งใจทำพื้นที่โซนใหม่นี้ให้ยังคงกลิ่นอายของความเป็นตลาดต้นตาลที่คนขอนแก่นยังคุ้นเคยดีกันอยู่ เราได้เริ่มโครงการนี้เมื่อ สาม ปีที่แล้วค่ะ โดยที่เราให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายหลัก ก็คือคนในขอนแก่นที่เป็นคนบริโภคกลุ่มหลักของต้นตาลนี้เอง เราเคยสอบถามทุกคนค่ะว่าเขาอยากได้แบรนด์อะไรมาอยู่ในจังหวัดของเขาจังหวัดขอนแก่น หนึ่งในคำตอบ top ๆเลยค่ะ คือโอกาจู วันนี้ที่สุดในขอน สาขาใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน นอกจากนี้เรายังมีโอจุยส์มาด้วย เป็นสาขาแรกนอกจากนอกกรุงเทพนะคะ เรามี Swensen's flagship สาขาแรก เราจะเดินมาถึงตรงนี้ไม่ได้เลย ถ้าขาดพันธพันธมิตรที่ดีๆ อย่างบริษัทไทยเบเวอเรจที่ร่วมเดินทางมากับเราตั้งแต่ day one วันนี้นับเป็นวันที่ดีและน่าจดจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ต้นตาลขอนแก่นพร้อมที่จะโตไปอีกขั้นหนึ่ง โดยมีบริษัท Suntory Pepsi Co Beverage นะคะ เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอีกเจ้าหนึ่งด้วยค่ะ ต้นตาลนะคะ ที่เคยที่จะเท่ากับแค่กลางคืนอย่างเดียว วันนี้เราพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเปิดทำการทุกช่วงเวลาตั้งแต่วันนี้ต่อไป เพื่อให้อยู่เป็นห้องรับแขกของคนขอนแก่นได้อย่างเต็มภาคภูมิ
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับต้นตาลนะครับสำหรับการเปิดนะครับตัวของวิลเลจตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นตามป้ายนะครับอันนี้ก็อย่างแรกที่ผมแสดงความยินดี แสดงความยินดีก็คือเรื่องของการเป็น first ของทางภาคอีสานเนอะไม่ว่าจะเป็นโซนอาหารใหม่ๆร้านใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นร้านแรกๆในภาคอีสานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมทางโอกระจูเองทางนักล่าหมูกระทะเองชินกันเซงเองนะครับพวกนี้ต้องถือว่าเป็นแนวบุกเบิกใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ผมคุยกับคุณอีฟมาโดยตลอดเวลานะครับในเรื่องของการที่ว่า เอ่อเราเป็น plan without unplan นะครับเราเห็นสิ่งต่างๆมากมายที่ที่ต้นตาลเติบโตมาตลอด สิบสอง สิบสาม ปีเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือมันค่อยๆสร้างขึ้นมาจากสิ่งแวดล้อมที่เป็นครอบครัวของทางคุณอีฟเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนฟุตบอลเอง entertainment เองนะครับเกิดจากความรักแบบนั้นโซนศิลปะเองโซนอาหารเองนะครับแล้วก็โซนที่เป็นจิปาถะการกินต่างๆนะครับแล้วก็ที่ผมฟัง direction เนี่ยค่อนข้างน่าภูมิใจมากๆนะครับต้องบอกภูมิใจมากๆเลยก็คือทำยังไงให้ตรงนี้มันเป็น destination สำหรับเรื่องของอาหารการกินนะครับของชาวภาคอีสานนะครับครับเป็นพื้นที่ของขอนแก่นเองที่คุณอีฟบอกผมเสมอว่ามันไม่ได้มี magnet อะไรดึงดูดมากมายนะครับเราสร้างมันมาจากการที่ไม่ใช่เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยซ้ำนะครับแต่มันเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆในภาคอีสานนะครับต้นตาลแห่งนี้ผมบอกว่าเป็นรองแค่สวนจตุจักรในแง่ของการขนาดแล้วก็พื้นที่นะครับแต่ผมเห็นความรุ่งโรจน์ผมเห็นการเติบโตนะครับผมเห็นว่ามันเป็นตัวแทนความภาคภูมิใจของชาวขอนแก่นนะครับของบ้านอีสานนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่สองที่แสดงความยินดีด้วยอยากแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเองเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ direction ของทาง Suntory PepsiCo เองเนี่ยเราส่งเสริมนะครับ ในทุกพื้นที่ให้เกิดการท่องเที่ยวให้เกิดการเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ภาคภูมิใจเหมือนกันในแง่ของบริษัทนะครับที่มีส่วนร่วมทำให้ต้นตาลนะครับสามารถเติบโตมาได้แบบนี้ representative ของชาวขอนแก่นเป็น representative เป็นตัวแทนของของภาคอีสานนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนการเติบโตแบบนี้ในทุกๆจุดของเมืองไทยอยากให้เป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับก็ยังไงวันนี้ขอแสดงความยินดีกับชาวขอนแก่นกับต้นตาลกับคุณอีฟนะครับขอบคุณมากครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ ต้นตาลนะครับผู้บริหารนำโดยคุณชัยคุณอีฟน้องพรีมแล้วก็ผู้บริหารของ ต้นตาลทุกคนในการเปิดโซนใหม่นะครับก็เป็นโซนต้นตาลวิลเลจนะฮะก็ต้องบอกว่า ต้นตาลเปิดมาแล้วสิบสองปีแล้วก็ไทยเบฟเองก็เป็นคู่ค้ากับต้นตาลมาตั้งแต่ต้นตาลเริ่มเปิดมาก็จากวันนั้นถึงวันนี้สิ่งที่ต้นตาลทำมาตลอดคือเรื่องของการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรื่องของการเติมเต็มสิ่งใหม่ๆนะครับต้องบอกวันนี้สามารถพูดได้เลยว่าต้นตาลคือ night market เบอร์หนึ่งของจังหวัดขอนแก่น เพราะต้นตาลยังมีส่วนของลานเบียร์ที่ไว้รองรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับก็สิ่งที่ต้นตาลทำได้ดีได้ดีมาตลอดคือเรื่องของการจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตทุกทุกเดือนแล้วก็ล่าสุดก็จะมีเรื่องของอ่าเวสแคมป์แคมปิ้งที่เราทำกับชาวแคมปิ้งคุณแค่ลากเก้าอี้มานั่งชิวๆฟังเพลงตากหมอกให้ลมพัดหน้าก็ถือว่ากระแสดีมากๆนะครับแคมปิ้งของต้นตาล
ผู้บริหารตลาดต้นตาล น้องอีฟนะฮะซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ นะครับมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ท่านประธานหอการค้า จังหวัดขอนแก่น ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและไม้ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติอีกหลายๆท่านที่อาจจะเอ่ยนามได้ไม่ทั่วถึง นะครับรวมทั้งผู้บริหารของ เอ่อเอกชนนะฮะที่เป็นคู่ค้าของตลาดต้นตาล ผมเอง มาอยู่ขอนแก่นเนี่ย ถ้านับปีนี้เนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปี นะฮะฉะนั้นผมก็เห็นต้นตาลเนี่ย ตั้งแต่ตอน ตั้งตัว เริ่มต้น ต้นตาลเนี่ยเปิดมา สิบสอง ปีแต่ในความรู้สึกผมเหมือนนานมาก เพราะว่าผมเจอทุกวันไง ขับรถผ่านก็ต้องมองต้นตาล นะที่นี่เป็นที่รับแขก ของจังหวัดขอนแก่นในหนึ่งปีเราเคย ประมาณการตัวเลขของ ผู้ที่เข้ามา ในเมืองขอนแก่นนะทุกทุกประเภทนะไม่ว่าเรื่องการท่องเที่ยวธุรกิจการประชุม การสัมมนาเนี่ย ประมาณเกือบห้าล้านแล้วตอนนี้นะถ้าถ้าผมจะคำนวณได้เนี่ยมันจะตัวเลขมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วที่เห็นอย่าง ด้วยตนเองก็คือการประชุม ที่นี่เราเป็นศูนย์กลางของราชการนะฮะต้นตาลเนี่ยคือแลนด์มาร์คที่หนึ่งที่ ที่น่าจะต้องมา ถ้ามีคนทางไกลมาเขาบอกว่าจะไปที่ไหน มาต้นตาลครบจบที่เดียว อ่าทั้งกินทั้งซื้อของฝากกลับบ้านได้เลย แต่ผู้ค้าทุกรายที่อยู่ในที่นี้ เมื่อเขาประกอบธุรกิจขายดิบขายดี นะฮะมีทั้ง inter brand local brand เนี่ย โดยเฉพาะ local local brand เนี่ยนะฮะ ผมผมเห็นแล้ว ผมก็ ชื่นชมนะฮะว่าต้นตาลเนี่ยได้จัดที่ให้กับ local brand เนี่ย ได้นำสินค้าที่เขาเขามีก็มีหรือจะรับมาก็แล้วแต่เนี่ยมาขายเนี่ย นะมันก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเลี้ยงครอบครัวสามารถส่งลูกไปเรียนต่อ สามารถที่จะจับจ่ายเอารายได้กำไรเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยในครอบครัว ต้นตาลเท่ากับทุกช่วงเวลานั้นนับว่านับว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะแขกที่มาเนี่ย เราเลือกเวลาเข้ามาไม่ได้ นะครับอำนวยอวยพรให้ ตลาดต้นตาลนะครับแล้วก็ร้านค้าทุกร้านผู้ประกอบการทุกคนที่อยู่ในตลาดต้นตาลแห่งนี้ จงประสบความสำเร็จนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับประกอบธุรกิจการค้าก็ขอให้ได้กำไร ก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับบัดนี้ได้เวลา สมควรแล้วก็ผมขอเปิด ต้นตาลวิลเลจ หรือต้นตาลเท่ากับทุกช่วงเวลา นะครับณบัดนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้ภาพความประทับใจในครั้งนี้ได้เลยนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ หลังจากที่แต่งแต้มดวงตาให้กับน้องต้นตาลทวิน และเดี๋ยวเราจะได้มารับชมความสดใสความน่ารักของน้องต้นตาลทวินกันนะคะ ที่โซนของต้นตาลวิลเลจนะคะ ตอนนี้น้องแก้มสีชมพูเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต้นตาลนี้ขึ้นชื่อนะคะเรื่องของงานศิลปะนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิมมิคสำคัญเช่นเดียว แต่ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ inter brand เองหรือว่า local brand เองนะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการกันได้เลยตั้งแต่ในช่วงเช้ายันค่ำกันเลยนะคะ กับโซนของต้นตาลวิลเลจและก็รวมไปถึงต้นตาลมาร์เก็ตของเราด้วยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขอบพระสอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ วันนี้เนื่องจากกล่องของขวัญยักษ์นะคะ จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักกันเลยทีเดียวค่ะ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ กับโซนของต้นตาลวิลเลจนับจากนี้ไปนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะแวะมาใช้บริการที่ต้นตาลวิลเลจได้ในทุกช่วงเวลาเลยนะคะ นี่คือภาพแห่งความประทับใจนะคะสำหรับต้นตาลวิลเลจของเราในวันนี้ค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับตลาดต้นตาลเท่ากับทุกช่วงเวลาค่ะ มากันได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำมืดกันเลย